รู้ทันภาวะน้ำตาลสูง ก่อนลุกลามจนยาก เกินการรักษานะคะ วันนี้นะคะโค้ชเมย์ก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับโค้ชเมย์เมซินีธิกันทาค่ะ วันนี้โค้ชเมย์จะเอาเรื่องน่ารู้มาฝากนะคะสำหรับใครที่มีภาวะในระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นระยะเวลานานมากๆเนี่ยค่ะ อาจจะส่งผลให้เกิดโรคเบาหวานแล้วก็โรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมานะคะ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวเลยนะคะ ความเครียดการตั้งครรภ์การมีประจำเดือนรวมถึงการขาดการออกกำลังกาย ก็จะมีส่วนทำให้น้ำตาลในเลือดสูงเช่นกันนะคะ เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเนี่ยอาการเบื้องต้นก็จะเกิดอาการปวดศีรษะเหนื่อยง่ายกระหายน้ำแล้วก็มองเห็นไม่ชัดนะคะ ปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคะ การป้องกันเบื้องต้นก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ปรับพฤติกรรมการทานอาหารตรวจระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งวันนี้นะคะโค้ชเมย์ก็จะได้จัดอันดับหนึ่งร้อยอาหารที่มีน้ำตาลสูงควรหลีกเลี่ยง แล้วก็อาหารที่มีน้ำตาลต่ำที่เรารับประทานได้มาฝากนะคะจำได้ใช่ไหมคะในคลิปอื่นๆเนี่ยโค้ชเมย์ก็ได้แนะนำไปแล้วเนาะว่าเราเนี่ยไม่ควรรับประทานน้ำตาลเกินวันละหกช้อนนะคะ ซึ่งหกช้อนเนี่ยก็จะเท่ากับสองเอ้ยกับเท่ากับยี่สิบห้ากรัมนะคะ วันนี้โค้ชเมย์จัดอันดับทั้งหมดหนึ่งร้อยอันดับนะคะ เราเดินทางกันมาถึงอันดับที่หกสิบถึงอันดับที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอ่าไอ้แก้วสีแดงๆม่วงๆเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็อยู่ในน้ำตาลเยอะขนาดไหนนะคะ อันดับที่หกสิบค่ะก็จะเป็นน้ำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะคะ น้ำจับเลี้ยงค่ะ ให้น้ำตาล ยี่สิบเอ็ดจุดห้าห้ากรัมนะคะ อันดับที่ห้าสิบเก้าค่ะ ผลไม้เป็นราชินีผลไม้ของประเทศไทยเราเลยก็คือมังคุดค่ะ มังคุดหนึ่งร้อยกรัมให้น้ำตาล ยี่สิบเอ็ดจุดห้ากรัม หนึ่งร้อยกรัมนี่ลูกนึงได้หรือ <laughs> ลูกนึงก็จะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามังคุดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผลไม้ผลไม้เนี่ยเราต้องดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเออเราเห็นว่าค่าน้ำตาลเขาต่ำแล้วเราทานได้ไม่ใช่นะคะ เราต้องดูด้วยว่าเวลาที่เขาเทียบกับปริมาณน้ำหนักของอันนี้แล้วอ่ะของของผลไม้แล้วมันเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับประทานได้แค่หนึ่งร้อยกรัมเท่านั้นนะทุกคน เพราะว่าเรารับประทานได้แค่ยี่สิบหกกรัมไง แต่นี่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วนะคะ อันดับที่ห้าสิบแปดนะคะ ไม่น่าเชื่อคือว่า มังคุดนี่ยังจะเยอะกว่าอะไรเนี่ย อันต่อไปน่าจะเป็นขนุน มังคุดนี่ยังจะแบบจะเยอะกว่าขนุนอีกอะขนุนคือ หนึ่งร้อยกรัมมาให้น้ำตาลแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด กรัมเองอะนะคะ อันดับที่ห้าสิบเจ็ดทุเรียน อุ้ยตายแล้วเราชอบกินมังคุด ปรากฏว่าทุเรียนหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยให้น้ำตาลยี่สิบเอ็ดกรัมเองนะคะหนึ่ง หนึ่งร้อยกรัมก็คือหนึ่งขีดเนาะคะ เดี๋ยวนี้เขาขายทุเรียนกันแบบปอกเปลือกแล้วก็ขายเป็นขีดเนาะ ขีดนึงให้น้ำตาลยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดกรัมนะคะทุกคน ซึ่งเรากินไม่ค่อยพอกันหรอกหนึ่งขีดอะเชื่อสีเมด้วยนะคะ อันดับที่ห้าสิบหกนะคะ ก็จะเป็นอะไรเนี่ยช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตหนึ่งแท่งเนี่ยให้น้ำตาลยี่สิบกรัมเลยนะคะ อันดับที่ห้าสิบห้านะคะ ก็จะเป็นกาแฟกระป๋องนะคะ หนึ่งกระป๋องนะให้น้ำตาลยี่สิบกรัมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาเมย์ไม่แน่ใจว่าเขาเอายี่ห้อไหนมาคิดนะ แต่ว่าไม่หาเจอแต่ยี่ห้อนี้แล้วกันนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ อันดับที่ห้าสิบสี่นะคะ ก็จะเป็น น้ำสลัดค่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่าเราลดน้ำหนักเราก็จะมองหาว่าเราจะต้องกินสลัดใช่ไหมแต่อย่าอย่าอย่าลืมนะคะ ว่าตัวน้ำสลัดเองเนี่ยเขามีน้ำตาลอยู่ในนั้นด้วยนะ บางทีอ่ะเคยแบบเคยได้ยินไหมคะที่แบบฝรั่งเวลาเขากินไอ้ขอมือถือค้างอ่าฝรั่งเนี่ยค่ะเวลาที่เขากินกินสลัดอ่ะเขาจะกินเป็นแบบว่าน้ำน้ำมันมะกอกราดเอานะคะอ่าอันนี้เป็นน้ำสลัดงาญี่ปุ่นนะคะ อร่อยมากอ่ะไม่ชอบนะคะหนึ่งร้อยกรัมให้น้ำตาลยี่สิบกรัมนะคะ อันดับอะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมวันนี้มือถือฉันไม่ไปไหนอ๋อโยเกิร์ตโโยเกิร์ตคือดีมากโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยให้น้ำตาลยี่สิบกรัมนะคะ อันดับที่ห้าสิบสองนะคะ อันนี้คืออะไร ข้าวหมูแดงหรือเปล่า ทำเองงงเองเดี๋ยวนะคะตืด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 ไปไป ข้าวหมูแดง <laughs> มาถึงข้าวหมูแดงนะคะหนึ่งจานให้น้ำตาลยี่สิบกรัมโอ้โหมันน่าจะอันนี้กับน้ำราดซึ่งมันอร่อยจริงๆนะคะอันดับสุดท้ายค่ะอันดับที่ห้าสิบเอ็ดนะคะก็จะเป็นของโปรดของคนลดน้ำหนักนะคะซึ่งก็คือนมเปรี้ยวนั่นเองอย่าลืมนะคะว่านมเปรี้ยวก็มีน้ำตาลนะคะความความหวานของน้ำตาลเนี่ยเขาเอาไว้ใช้เพื่อรักษาจุลินทรีย์ที่อยู่ในนมเปรี้ยวนะคะซึ่ง อ่าตอนนี้มันก็มีอ่ามีจุลินทรีย์ชนิดอื่นก็คือโปรไบโอติกที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในความหวานก็สามารถใช้ทดแทนได้นะคะส่วนอ่าใครที่สนใจนะคะอยากได้คลิปแบบนี้หรือว่า อยากได้หนังสือ อีบุ๊กนะคะสำหรับเก็บไว้เป็นของตัวเองเลยนะคะโค้ชเมย์ก็แจกฟรีอยู่ใน ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ แอท สองสองแปด ยู ไอ ยู จี อาร์ นะคะหรือที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง หก สอง สี่ ค่ะส่วนสำหรับวันนี้นะคะโค้ชเมย์จะมาทบทวนให้ฟังเนาะว่าสิบอันดับในคลิปนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะอันดับที่หกสิบค่ะน้ำจับเลี้ยงหนึ่งร้อยกรัมให้น้ำตาล ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กรัมอันดับที่ห้าสิบเก้ามังคุดหนึ่งร้อยกรัม ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ห้าสิบแปดขนุนหนึ่งร้อยกรัมยี่สิบเอ็ดน้ำตาลยี่สิบเอ็ดกรัมนะคะห้าสิบเจ็ดทุเรียนหนึ่งร้อยกรัมยี่สิบเอ็ดกรัมห้าสิบหกช็อกโกแลตหนึ่งแท่งยี่สิบกรัมห้าสิบห้ากาแฟหนึ่งกระป๋องยี่สิบกรัมห้าสิบสี่น้ำสลัดงาญี่ปุ่นหนึ่งร้อยกรัมยี่สิบกรัมห้าสิบสามโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยยี่สิบกรัมห้าสิบสองข้าวหมูแดงหนึ่งถ้วยหนึ่ง ยี่สิบกรัมห้าสิบเอ็ดนมเปรี้ยวหนึ่งขวดยี่สิบกรัมนะคะส่วนสำหรับคลิปต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเริ่มเป็นอาหารที่มีน้ำตาลต่ำกว่า ยี่สิบลงมาแล้วแหละสามารถเลือกทานได้นะคะแล้วก็ใครอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะกับโค้ชเมย์เมซินีที่กันทาค่ะสวัสดีค่ะ